PC Buffer เซ็นทรัลเฟส นะครับ เลือกคำถามมาหนึ่งข้อได้เลย
ค่ะ
โอเค อ่าโอเค วางได้ ข้อนี้โจทย์คือลูกค้าใช้ iOS อยู่เนาะใช้มานานมากแล้วแหละ วันนี้เปลี่ยนมาใช้ Galaxy แล้วก็ไม่คุ้นชินกับพวกหน้าตา ยู ไอ ต่างๆ เราจะปรับเปลี่ยนให้มันใกล้ๆกับ iOS ยังไงบ้าง สาม วิธี
ได้ค่ะ อันนี้นะคะจะมาแนะนำขั้นตอนการปรับเปลี่ยนนะคะ ให้ใช้งานง่ายเหมือนกับลูกค้าคุ้นกับการใช้ iOS แล้วอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าเข้ามาที่การตั้งค่านะคะ แล้วก็เข้าไปที่จอภาพและความสว่างนะคะ เลื่อนมาตรงแถบนำทางนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะปัดเป็นเปลี่ยนเป็นท่าทางการปัดแบบปัดขึ้นเหมือนกับ iOS นะคะ
อื
แบบนี้เราก็สามารถปัดขึ้นแล้วก็แบ็กกลับแบบนี้ได้เลยนะคะ
ม
แล้วก็วิธีที่สอง
อ๋อ
ถ้าลูกค้าอยากให้หน้าจอแอปเนี่ยเข้ามารวมกันแล้วก็ใช้งานง่าย คล้ายๆกับของ iOS นะคะ ลูกค้าเข้ามาที่ตัวอ่ากดค้างแตะที่หน้าจอแบบนี้นะคะ แล้วเข้ามาที่การตั้งค่าค่ะ แล้วก็เข้าไปที่รูปแบบหน้าจอหลักนะคะ แตะเข้าไปแล้วก็เลือกเป็นหน้าจอหลักเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้ก็คือสามารถแบบไม่ต้องปัดขึ้นแบบนี้แล้วนะคะ ก็เลื่อนแบบนี้ได้เลยค่ะ มารวมแอปที่นี่ได้เลย
อืม
แล้วก็ถ้าอยากได้ widget กล้องนะคะ มาไว้หน้าจอนะคะ เหมือนกับของ iOS เพื่อการใช้งานง่ายนะคะ ลูกค้ากดค้างที่หน้าจอเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็เข้ามาที่ widget นะคะ เลือกไปที่กล้องถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้แตะไปที่กล้องถ่ายรูปแล้วกดเพิ่มได้เลยค่ะ แล้วก็เราสามารถตั้งชื่อนะคะ ตรงนี้เปลี่ยนชื่อได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ
อืม อือฮึ
แล้วก็เริ่มโหมดการถ่ายรูปเลือกเป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลังก็ได้นะคะ
อือฮึ
แล้วก็ตัวนี้เราสามารถกำหนดรูปภาพที่จะตั้งค่าไว้ตัวโชว์ด้านหน้าได้ด้วยค่ะ
อ๋อ โอเค โอเค อ่ะ
ค่ะ
ข้อต่อไป
ต่อไป
ชุบ โอเค วางได้เลย สาม ขั้นตอน
ค่ะ
อันนี้ง่ายมาก สาม ขั้นตอนหลังจากที่เราขายเครื่องแล้ว อะไรต้องแนะนำให้กับลูกค้าบ้าง
อ่าสามขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เป็นการสมัคร Samsung Account ให้กับลูกค้าก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ใช้งานในส่วนของตัว เอ ไอ นะคะ แล้วก็ตัว Samsung Account เนี่ยสามารถสำรองข้อมูลต่างๆให้กับลูกค้าได้ด้วย แล้วก็สามารถค้นหาโทรศัพท์ของลูกค้าได้นะคะ ในกรณีที่หาโทรศัพท์ไม่เจอ
อืม
แล้วก็ขั้นตอนที่สองก็คือเราจะทำการอ่า ล็อกอิน Samsung Member ให้กับลูกค้านะคะ เพื่อสิทธิประโยชน์ของลูกค้านะคะ สิทธิประโยชน์ก็คือหนึ่งเลยเราสามารถเช็คประกัน Samsung Care Plus ได้นะคะ ว่ามีอายุการใช้งานเหลือเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ในส่วนของสิทธิประโยชน์ Galaxy Gift ค่ะ กินเที่ยวดื่มค่ะ แลกซื้อมีส่วนลดต่างๆ สิทธิพิเศษมากมาย และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีโปรโมชั่นต่างๆนะคะ อยู่ใน Samsung Member สำหรับลูกค้า Samsung นะคะ มีส่วนลดไม่ว่าจะเป็นส่วนลดค่าเคสหรืออุปกรณ์เสริมต่างๆค่ะ
โอเค อ่า ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้าย
ขยับขยับหน่อยแล้วกันติดกันมาก
อันนี้ละกันค่ะ
อ่าโอเค อ่า วันนี้ลูกค้าได้โจทย์มาคือลูกค้าอยากได้หูฟังของ Samsung แต่ลังเลสองตัวระหว่าง Buds ทู Pro กับ Buds เอฟ อี แต่เงื่อนไขคือเน้นราคาประหยัด ฟังเสียงดีตัดเสียงรบกวนได้ นำเสนอเป็นตัวไหน
อ่าถ้าลูกค้าเน้นราคาประหยัดนะคะ ตอนนี้ก็อยากจะนำเสนอลูกค้าเป็น Galaxy Buds อ่าบัตร เอฟ อี นะคะ เพื่อที่ว่าจะประหยัดเงินค่าใช้จ่ายลูกค้า แล้วก็ได้ใช้ฟังก์ชันที่จัดเต็มเสียงเบสแน่นนะคะ ไมโครโฟนก็รองรับเสียงได้ดีค่ะ แล้วก็ตัวนี้มีมีระบบตัดเสียงรบกวนได้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็body เขาใส่สบายค่ะ สามารถเปลี่ยนแป้นตรงหูใส่กระชับสบายหูมากขึ้นค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวราคาค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ จาก สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
เออเป๊ะมาก